เมื่อพี่น้องเมื่อ ได้เฮ็ดได้ฮ้อนดอก เบิ่งทางคนไปนี่อุ้ย ปานอัน หาน้ำงูอ่ะ หนักกว่าน้ำงูอ่ะอีกเด้ ไปบ่เจอค้อนบ่ได้ดอก เมื่อย ไปแต่เช้า ไปเบิ่งข้าวอยู่บ้านเบิ่งบ่เป็นได้ข้าวได้มาบัด หกคักพี่น้อง บุเลยเด้ ตามระบบมันแหละ ทางใดบัดทิน หกหกหก นี่ ให้มาเก็บก่อน มีบ่ ใช่ อันว่าคือช่วงสิลายแท้เดียวนี่ เอ้ย พอได้เก็บอยู่เนี่ยเนี่ย ระดับ
ทางปลายผู้ฉลาดทางปลายผู้สุด
อุ้ย นี่พี่น้อง บัตรสีซ้ำบัตรสีเมื่อได้บัตรที่นี่ ได้เฮ็ดเฉย ทางใด
ไปถ่ายถ่ายเบิ่งค่ะ
มึง ไปไปเลาะเบิ่งแถวป่าก่อน
อยู่ถ่ายดอกไม้ตัวนี้นะ
อื้อดอกตัวน่ะ เอาออกดูไหมฮะ พุ่นน่ะ เฮ็ดอิหยังอันนี้ อืมเฮ็ดบด เฮ็ดบดบ่แม่นเฮ็ดกระด้างเออมีเบิดเด้อพี่น้องอิหยังจะเก็บไว้นี่บ่นี่ เออ เอาอันที่ว่าเครื่องสอบเราในนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราได้ ค้อนบ่ได้ใหญ่ หากมันมีเฮ็ดหมด พุ่นมา อือ คันนั้นนี่สิพอไปหาอยู่ดอก เห็นแต่ละครซ้ำได้ฮะ ปื้อพอดีเลยเด้เนี่ย เนี่ย พอดี โอ้ไปเลาะจนเมื่อยมาเอาได้นี่แล้วก็เมื่อก็แล้ว จักแนวใด พุ่นเนาะ พอได้เก็บอยู่แนวนี้เนาะ คันเราบ่เก็บวันนี่แฮ่งเต็มที่อีกนั่นนี่
แก่แล้วเก็บ
ไม้หยัง โอ้ ไม้ขยอม นะ งามได้น้อง หากโทรศัพท์ข้อยแล้วสิบ่งามข้อยย้าน คันว่าในอัน เฮ็ดนี่งามเด้ เปิด เห็นไหม เฮ็ดบ่ได้
อันเด้บ่จอยเอาเลยไหม
เออ เอาแล้ว มันบ่ทันเบิดเด้ เอา เห็นบ่
อ้อหวานอ้าโธ่
ยื้อ
แถวนะ เป็นลำลามเลย
งามคัก
ทำมาหูเอานะ เก็บมันเบิดทาง จะไปบ่
นะ
ขาเข้าที่นี่กว่านี้ไปจักเนาะ
จักแล้ว มีก็บ่อันนั้นดอก เขาก็ หลับแต่เช้าพู้นแหละ ขนาด งาม
อ่าพอได้แกงกิน
บ่ได้แกล้งเลยนะ พุ่น เบิ่งที่ลุงบุกไปเอา
เด้บ่จ่อยเอาเลย
อาจังได๋มันยังเต็มมือ
ปลุกไปทงก่อน ปลุก
ทุ่งจังได๋หมู่บ่ให้ใส่
นี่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  ปลุกหน่อยๆหน่อยๆเอาเบิดลง
เอาแล้ว มันยังเก็บบ่ได้
หน่อยมันก็ดอกใหญ่เลย
อืม พุ่นอยู่ใต้พื้นพุ่นเดี๋ยวสิเอาเข้าให้เบิ่งเด้อ
เก็บมันไป
นี่ระดับ ดอกกำลังงาม กำลังจี เบิ่ง มาเด้อไผอยากกินแกงเห็ดนำข้อยน่ะ
เฮ้ยว้าว
อือ มาแล้วได้ยามนี่บ่ได้เห็ดกินได้ <coughs> มานายพรานข้อยเด้อพู้นนายพรานข้อยเก็บเห็ด <laughs> อันนายร้อยเก่าเด้อเด้อ เหมือนธรรมดาเด้พี่น้องนายพรานฮะ ป่าแถวนี้บ่ซอดอกเราไป บ่ถือเห็ด
ปลาลูกหน่อยไหมเนาะ
อือ
พูดให้เตือนด้วยหวานขึ้นมา
โอ้ว้าวน้ำจนมันสุ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะมันจังสิบอกหลายเนาะ
ขึ้นมา
เมื่อวาน ฝนมันห่ำ มันก็เลยสงัก
โอ้ข้างกัน
บ่สิเอาว่าหวานนี่เขาเอาผู้ละเก้าโลสิบโล
พอในได้หลายเนาะ
อืม
มันรู้จักโขกใส่
บ่เว้าเลยล่ะ ข้าวบ่ต้องเกี่ยวหวาน
เออ
เชาะ เอาเฮ็ดก่อน เฮ็ดกาแฟเนาะพอขายอยู่ได้ โลเกือบร้อย ห้าหุ่นสิได้บ่สองโล
อืม
เต็มหม้อหนึ่งก็เอานะมื้อนี้ บ่ได้ว่านั่นดอก เสียเฮ็ดเลยนะหวานไปแกงใส่หอยใส่แห่
เนาะ
โอ้
บ่เข้าระบบเลย
มันกินแต่หอยมันกินแต่หอยไข่ ผู้ใด
ฮะข้างล่างเดี๋ยว
ใส่ถุงยามผู้ใด
ข้างล่างกันนี่อ่อนเลย
เออ เบิ่งทางเขาไปเก็บเห็ด แบบบุเอาโลดได้
ตอนนี้ตะกี้มันจะพออีกเลยเมา
เราบ่มาดอกเราเห็นจะมา แล้วมาเรากินแหวแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันไปทางพุ้น
โอ้บ่พลาดดอกเรื่องไปฮะ
ไปทางวังแคง
อืม ปีกายเราเอาสองสอบสามสอบ แล้วจะสิมาเอาจากสตินไปตัดเอาเราเอา ความมันลาย อยู่ในต้นยืนเด้ เก็บเห็ดเก็บหอน นี่แหละ ไปประมาณอันสิบโลสามโลพุ่นได้ บ่แม่นว่าไกลๆได้เพื่อสิได้เฮ็ด
ขึ้นหัวจานดอกนี่
ออกในหมวกนี่บ่
ข้างบนนั่นอีกดอกนี่
ฮะ โอ้ หลายแล้วมันบาดมันออก หลังเด้อ จะเลาะมัน ข้างมื้อนี้เจ้าคือบ่มาเอาเว้ย เจ้าคือว่ายืนเด็กกระเดอยู่นะ
ก็เรียกว่ามันเก็บเบิด
เก็บบ่เบิดแล้ว เก็บมือเดียวสิไหว อดจะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้อยเก็บ เนี่ยว่าถือกล่องเองมันก็เก็บบ่เป็นแล้ว ยื้อ แกงเนาะ ของหมัก สำหรับอัน ซอยจุผู้ใด กัน แกงเห็ดบดมันบ่ธรรมดาอะไร คือแซ่บแต่นี่ได้ เออเบิ่งทางแล้วก่อน มีบ่ บุไปน้ำปลาน้ำโขกนะพี่น้องก่อนสิได้ก็ได้ คอยบ่ได้นะเข้าไปบ่เจอคอน บ่จักคอนมัน คอนใหม่อยู่ไส อันนี้มาลูกเลยนี่
การ
แน่ ได้หลายเติบได้ในนี้ก็ได้ ระดับ เบิ่งกระตาคุณยาย ยื้อ ระดับ บักงามๆแฮ ความจำเต็ม โอเคพี่น้องไปเมื่อ กลับ